อ่าสวัสดีครับ เราอยู่กับ Isuzu d-max พลานุภาพพลิกโลกนะฮะคันนี้ติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เรียกว่า Power Boost ตัวใหม่ล่าสุดจาก ECU ฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ เราจะเห็นนะครับ ตัวนี้จะมีไฟกระพริบที่ตานะฮะ เป็นการลดความหน่วงนะฮะ อันนี้เล่นเบอร์สามไว้เลยนะฮะ ไฟกระพริบสามครั้งนะครับ กดอีกทีนึงครับ นี่ฮะ ไฟดับแสดงว่าอันนี้เป็น step user ที่มาจากโรงงานนะครับ กดอีกทีนึงครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ กดอีกทีนะครับ ไฟกระพริบสองครั้งนะครับ เป็นเบอร์สองนะครับ กดอีกทีนึงครับ ไฟกระพริบสามครั้งนะครับ ถ้าต้องการปิดควันนะครับ เราสามารถที่จะกดแช่ได้เลยนะฮะ นะครับ กดแช่เห็นไหมไฟกระพริบสลับกันแบบนี้ฮะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือการปิดควันนะฮะ แล้วก็อีกทีนึงครับ นี่ครับ นี่ปิดไปแล้วนะฮะ ปิดควันไปแล้วนะฮะ อันนี้คือ step คันเร่งปกติฮะหนึ่ง สอง และสามครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ Power Boost นะฮะ คันเร่งไฟฟ้าลดอาการหน่วงของคันเร่งนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ขับสนุก ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ